ถึงแล้วครับพี่น้อง ไปยื่นเอกสารเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะมาเก็บสายสเตย์นะครับ ดูเขาทำเป็นไม้อัดนะครับ ไม้ยางนาน ทางนี้แกนที่เขาฝานออกมาแล้วมันจะเหลือแกนนะครับ ผมต้องไปทำอย่างอื่นได้อีกนะครับ เห็นไหม เนี่ยนะครับ เป็นกองเป็นกองเลยเป็นเกตเป็นเกตนะครับ ดูของผมเนี่ย ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับผม กว่าจะถึงได้เนาะไม้ก็ไหลนะครับ เห็นไหมผมได้เอาไม้รองนะครับเนี่ย เอาไม้รองไว้นะครับ เห็นไหม มันไม่ติดเหล็กนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 19ท่อนครบครับผม ครบนะครับ ตอนมา19ตอนลง19นะครับครบโอเคครับผม จักฟังไหนได้เมียมันก็ได้ เอ้ยผมเหลือมเล่าเลย ฟังนี่บ่ โบกรถนี่โบกว่าเข้าใจโบกซ้ายโบกขวาอยู่ ถูกต้องไหม เพราะว่าเขา ปักหมุดให้ผมที่
อันนี้ คนตัดเจ้าของไม้คนที่ว่าส่งให้เราเอามาลงอ่ะ
ใช่อันนี้ครับวีนายวินอะไรเนี่ย
ดอกจำปา
ชื่อตรงหัวน่ะชื่อตรงหัว
ไม้ยางนา นางนิรมนมันชื่อไหลชื่อ ลองโทรศัพท์ถามดิว่าเจ้าของไม้
โทรถามว่าไงครับ
โทษถามเขา
ครบนะครับ ครบอยู่เนาะ
เดี๋ยวต้องถอยหลังเข้าไปข้างในครับ
ให้ผมเก็บสายสเตย์ก่อนนะแป๊บนึงเนาะ
ได้ครับ
ครับครับผม
ที่นั่นก็ได้
ฮะเอาตรงนี้ดีกว่าให้มันเรียบร้อยดีกว่าแป๊บเดียวครับแป๊บเดียว
ไม่เป็นไร
ครับผมครับผม ไปครับ เดี๋ยวเดินเดินเดินครับครับเดี๋ยวให้สวยๆเลยครับผม เอาตรงๆเลยตรงๆเลย เอาอย่างตรงๆเลย โอ้ฉลาดเว้ย ดูเขาเอาลงนะครับเขาเอาลงอย่างนี้นะ แน่นอนไหม โอ้ โอดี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 โอเค แน่นอน ดูนะครับดูเวลาเขาเกี่ยวนะครับ นะมานะมานะ เขาจะเสียบเข้าข้างๆนะครับไม่ได้เสียบตรงๆนะเอาลายยาวเลยนะครับ อันนี้คนจีนนะครับครับไม่ใช่คนไทยนะ แน่นอนไหม ว้า โอ้ โอเคเลย พอดีพอดีนะครับ โอเซโอเซนะครับ ครับ ดูนะ เขาจะเสียบเข้าข้างๆนะพี่น้อง บ้า เฮ้ย <laughs> แน่นอนไหมแน่นอนไหมเพราะว่าแน่นอนนะครับ โอ้ตัว นะครับ โอนอมซิบูนะครับ นี่ใหญ่นะครับทีนี้ดูนะ ไหวไม่ไหวไหวไม่ไหว ตูดจะกระดกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาเอา เอา เฮ้ยเฮ้ยนะครับเอาอย่า หัวรถสั่นเลยนะครับ โอ้โห เฮ้ย เอาเอา โอ้ยอ่ะ <laughs> เอาตัว แม่มันนี่รถโฟล์กับธรรมดาไม่หรอกโฟล์ลิฟไม่ธรรมดานะครับดูยกนะ โอ้โห ฟังเสียงโซ่ครับหนักไม่หนัก เฮ้ยเฮ้ยหล่นสนอหล่นสนอหล่นสนอ หล่นสนอหล่นสนอโอ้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 แน่นอนแน่นอนครับ น่ะ ฝีมือไหมเขาทำทุกวันเนาะ เราเห็นเรากลัวนะครับแต่เขาไม่กลัวเขาทำทุกวันละ เก่งเก่ง เดี๋ยวผมจะรอดูท่อนใหญ่ๆนะครับท่อนใหญ่ๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ตัวนั้นนะครับ 1 2 3 4 4ท่อนนะครับมันจะเป็นยังไง ไหวไม่ไหวนะครับดูนะครับ ดูนะพี่น้องดูนะ ต้นไม่ใช่เล็กๆนะครับ เอิด เอิด ปาด ตูดลอยเลยเห็นไหม ล้อหลังลอยเลย ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ จะได้ไม่ได้นะครับ รถมันหนักนะครับ ไม้หนักนะ ดู ล้อลอยเลยเห็นไหม ความพยายามสูงครับเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า ฮึดฮึดฮึด โอ้ได้จริงครับ ได้จริงได้จริง แหมสุดยอดเลยวะ เอาขึ้นว่าขึ้นเอาโอ้ขึ้นครับขึ้น ปัดทุ ดูล้อหลังลอยนะครับล้อหลังลอยนะครับ เฮ้ยคักวะคักวะ ไหวไม่ไหวนะครับผม ฮึดฮึดโอ้ โอ้ โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอนอโอนอโอเคเลย <laughs> เบิ่งนะพี่น้องนะเบิ่งพม่าเสียไม่ลงนะครับมันเป็นคนจีนนะครับพม่านะครับ ตอนแรกผมนึกว่าคนจีนนะครับพม่านะ เอานะเอานะ ไหลบ่ไหลไหลบ่ไหล ไหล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 ไฟกูแตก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 บ่แตกเว้ย โอ้ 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 โอเคเลย แก้วแก้ว โอ้นอโอ้นอ เฮ้ย <laughs> เอาลงเรียบร้อยครับผมโอ้โหดูเขายกไปนะไปนะไปไหมไปไหมเบิ่งล้อลอยพี่น้องเบิ่งล้อดูล้อลอยนะครับล้อลอยนะครับ ล้อลอยนะครับล้อลอยนะครับไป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 โอ้ยแน่นอนแน่นอนครับ โอเคครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับผมถึงลงไม่เรียบร้อยนะครับ